ผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมนะ I am ซามูไร คนนี้นะ
อะไร
วันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที วี นะครับ เป็น FiveM เนาะ
FiveM
อ่า
อ่า
โอเคก็เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าทุกคนไปนี่ผมก็เป็นโรงเรียนไอ้นี่นะครับอินนะครับอ่าแล้วก็อยู่กับน้องชายนะครับนี่ไปเราไปต่อยไปตีกันดีกว่า
อิน ไปต่อยไปกันต่อ
ไปที่ไหนกันดี
ไหน
มาไปนี่เลย
ไปนี่เลย
คอนเสิร์ตเจ็ดสี
คอนเสิร์ตเจ็ดสี
เจอแล้วเจอคู่อริแล้วทุกคนเตรียมอาวุธเลย
เดี๋ยวเจอคู่อริ
ทีนี้เต้นอยู่รอมันก่อนเลย
รอไปก่อน
โบะเข้าไปโบะเข้าไปเฮ้ยปล่อยไปปล่อยไปไปช่วยเพื่อนดีกว่าไป
โอ้โห ปล่อยไปปล่อยไปเพื่อนดีกว่า
อ๋อเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยไปแล้วโอเค ถึงเวลานวลไหนอ่ะ
อ้าวแล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ย
ตายไส้โปโก้
ตายสิ
เอ้ยเอ้ยโดนเพื่อนโดนเพื่อนต้องระวังเพื่อนด้วย
เพื่อน
เก๋ นี่ไง เฮ้ยเพื่อนเก่งจัง
นี่ไง
ไม่ นี่ไง เออโทษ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 เออ
เออ
no นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้ FiveM เซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟ boxing เนาะ นี่ไง นี่ มาดิมาดิ ล่วง นี่ บอกเลยว่าแตก มันก็จะประมาณนี้นะครับมันจะนัวเนียอย่างนี้เด็ก
ประมาณนี้นะ วน
ให้วันนี้เรามากันน้อยยัง ไม่ เฮ้ย สายแล้ว หนีก่อนหนีก่อน
ไปแล้วนี่ก่อนนี่ก่อน
โอเค เดี๋ยวเราใช้อาวุธลับนะครับอาวุธลับ
ใช้อาวุธลับนะครับ
เราเตรียมมาเป็นอย่างดีนะ
เตรียมมาเป็นอย่างดีครับ
นี่ นี่
นี่
นี่พวกนั่งนี่เตะก่อนเลย
นี่
นี่ไงไม่โดนด้วยเป็นไงอะโคตรเท่ เฮ้ย มันน่า
นี่พวกนั่ง
โอเคนะครับผม
นี่ไงไม่โดนได้เป็นไงอะ
มาทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นกันดีกว่าไป เราไปนี่นี่ท่าเรือกรุงเทพนะครับ
อะไรนะครับ
ดูดิโอ้โหโล่งเลยตอนนี้
แล้วทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟ
นู่นๆมีไกลๆนะครับไปไปช่วยเพื่อนก่อน
นุ่งมี
ลงมาเลย
นี่ไงแล้วเพื่อนกูมาเยอะไงไอ้เหี้ยกูบอกเลยเพื่อนกูจะ
นี่ไง
โอ้แม่ง
นี่ไง
มึงมันโง่เพื่อนมึงมันโง่ โอ้ยสัตว์
นี่ไง
อย่าช่วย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 ไอ้เหี้ยมันแพ้อยู่แล้วไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
อ่ะมึงดูดิ เฮ้ยหวยแอคจังวะ
นี่ไง
อิงแทงกันเองนะ
ปั๊มยาก่อนเลือดจะหมดอยู่แล้ว
ทำยาก่อน หมดแล้ว
ไปลุยเลย
ลุยเลย
อันนั้นบอกมันไม่ต้องช่วยมันเว้ย
บอกมันไม่ต้องช่วย
บอกมันเอาอยู่
บอกมันเอาอยู่
อ่าเราก็ยืนดูสักหน่อยนะครับแม่ง
ก็ยืนดูทุกวัน
<laughs> เอาอยู่
น่าเบื่อน่าเบื่อ
น่าเบื่อน่าเบื่อ
เอาอยู่
ยิงแม่งดิ
จริงไหม
<laughs> แม่งจุก
โคตรเลื่อนเลย
ไปลุย
ไปลุย
วันนี้เอามามึงมาไกลๆกับกูมาไอ้สัตว์วะ
เฮ้ยอย่าแทงอย่าแทงอย่าแทงใครอ่ะไอ้สัตว์อย่า
เอ้ยดูดิเอ้ยกูจะต่อยกับพี่โล้นเขา
โคตรเลื่อนนะ
ไปไปที่อื่นดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปไปที่อื่นดีกว่า
คนน้อยไม่มันเลย
คนน้อยไม่มันเลย
ไปน้ำตกว่าน้ำตก
ไปน้ำตกบ้าง
ไอ้เหี้ยดิ
ไอ้เหี้ยดิ
ตกแก่สาวน้อยนะครับ
เจ็ดสาวน้อย
โอ้นี่นี่น้องชายผมเอง อ่า
นี่นี่น้องชายผม
เซเลยสัตว์เลย
จ้า
อืม อืม โอ้โหแย่
หมดแย่
ไอ้นี่ เฮ้ยมันมีคนมามีคนมา
เอาตาย
เฮ้ยมันมีคนมา
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงกูยิงหัวชมพูนะ
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิง
เจอกูไอ้สัสลูกกระสุนมันไม่มีมันหมดใช่ไหมนี่
ก็ส่วนมันไม่มี
เอา สี่สิบนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เอฟสองดูดิ
เออว่ะไอ้เหี้ยเหลือสามสิบสองแล้วอะไม่เป็นไรหรอก
เออที่
นานๆได้เล่นทีก็เอาให้หมดไปเลยไป
มาได้เล่น
ไปนี่เลยไปจุดเกิดเลยไปไปนัวเนียให้สุดๆไปเลย
ไปนี่เลยไป
เออเรามีปืนแล้วไอ้เหี้ยเอาสัส
เอามีปืนแล้วเนี่ย
ยิงเลย กูยิงพวกมีปืนก่อนใครมันยิงวะ นั่นอะใครมันยิงอยู่วะ ไหนวะ ผมจะไปยิงไอ้คนที่แม่งยิงอยู่เนี่ย อ๋อนั่นนั่นชื่อนั่นยิง ทะลึ่งบองมันทะลึ่งบอง
ไอ้เหี้ยกองเสียงกันมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
อ่าอ่านั่นไงนั่นไงไปเชื่ออะไรมึงอะ
<laughs> เออ
มึงก็เป็นเหี้ยอะไรเอ็งชอบ
ล่วง
แล้วมึงจะเสียงหาภาพเหรอฮะ
ไอ้เจ๊เหี้ยไป
นี่ ชิบหายละ เฮ้ยโทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ยกองเสียงพิการนะครับไอ้ชอบ
นะครับแล้วไม่ได้ไปเชื่อเหรอครับ
อุ้ยเสียงโคตรเด็กน้อยอ่ะ
ยิง
เด็กน้อยในมึง
แหมปั๊มยาเก่งจริงคนนี้
สงสัยเด็กกระโปรงไง ไม่
อ่า
โหเลย
กล้าเสียงตัวเองเหี้ยไอ้ชอบ
โอ้โหเฮียแก่เงียบอ่ะ
เนี่ยเขินนี่ไม่ต้องเขิน
ไปเราเป็นอิน
เพจ
เขินอะไรมึง
นะครับตอนนี้
ไอ้เหี้ยไอ้โปก
ไอ้พวกนี้คือโรงเรียนกนกอาชีวะเฮ้ยใครแม่งยังยิงอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ชิปมังปะเนี่ยฮะ
สงสัยเงินมันเหลือนะเป็นพวกที่แม่งยิง
ไปแล้วมันคุยเลยอะ
เงินมันเหลือไง
ควายชอบ
อ่า แม่งสอยยิกยิก เอาปืนให้หมดเลยก็แล้วกันนะเล่นปืนให้ลูกกระสุนหมด
ไปวิ่งกองไปวิ่งกอง
เดี๋ยวจะเป็น sniper นะครับ นี่ไง เฮ้ยมันยิงง่ายเหมือนกันนะท่านผู้ชม
เออ
เออ เอาฝึกหน่อย
นี่
ปืนแม่งยิงยาก อืม
ตายแล้ว
อืม มา เฮ้ยชิบหายละ เออ อือหือ โดน เต็มเต็มเลย ไปเราย้ายที่อีกไปทะเลบางแสนดีกว่าจังหวัดชลบุรี ไหนเที่ยวทะเลนะครับ
ว้า
ว่าแล้ว
อ่า
<laughs> ว่าแล้วไม่ต้องวิ่งมาแทงแน่ๆ เวทเอ้ย โอเคงั้นก็
คือ
ยิงแม่งเลยแล้วกันนะ เฮ้ยจัดการไปดิ
ใครที่มันยิงอยู่เนี่ย
ข้างหลังข้างหลังชิบหายแล้วเยอะ
ใส่เงินมันเหลือ
โอ้
ผู้หญิงก็ไม่ได้อยากทำร้ายหรอกนะแต่ว่าช่วยไม่ได้ เฮ้ยโทษโทษโทษปั๊มยาดิ
อ่า ใส่
เฮ้ย เฮ้ยโดนยิงไปแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยนั่นโดนคลิ เดี๋ยวผมจัดลูกปืนอีกสักหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> ยัดปืนได้เลย
มันยิงนะท่านผู้ชม
นี่ทอหรืออินเดียครับเนี่ย
อืม
ฮัลโหลสุดหล่อนี่ทอหรืออินเดียครับเนี่ย
เฮ้ย แม่ง
ฮัลโหลครับสุดหล่อนี่ทอหรืออินเดียครับเนี่ย
เฮ้ยแม่งยิงยากมาก เนี่ย เออโดน ตายแล้ว
ฮัลโหลสุดหล่ออินเดียไปไหนฮะ
ตายแล้วอย่า โอเคเพิ่งเคยใช้ปืนเลยนะครับ
ไประยะที่
คนที่ใช้ นี่ไง
ตายแล้ว
นี่ล่วงบอกแล้วผมนะคาวบอย
อืมได้
อืม
เอ๊ะ
อุ้ยแม่งเอ้ย ใจหมดเลย เหี้ย
เยอะ
อ่ะ
มา
อืม
ก็จะได้
นี่ไง อืม
เฮ้ย
ตายเอ้ย
โดนยิง
ยังยังไม่ตาย
แทง
แทงมันข้างหลัง โอเค ต้องเจอไม้กระบองหน่อยแล้วทางนี้ <laughs> โทษโทษโทษ อืม ร่วงไปดิ
ร่วงไปดิ
อ่ะ
อ่ะ
ไม้กระบอง
ลอง
เฮ้ยปิดตัวปิดตัว
อย่าดูครับ
ตัว
เว้ย เอาดิปืนดิมา อืม
ไอ้โง่เล่น
<laughs> ไม่สนใจเว้ย เออ บอกเลยลูกปืนคือทุกอย่าง
ไม่สนใจเว้ย
แม่งเล่นยาก ตายแล้ว
ใส่เอาเลยพี่เอาแม่ง
โอ้โหตัวละครผมไม่ยอมนั่งลงไปปั๊มยานะครับไม่รู้เป็นอะไร ตัวเยอะไปหน่อยไหมเนี่ยฮะ
ตัวเยอะขนาดนี้ฮะ
โทษโทษโทษ
ไอ้เชี่ยเกือบอีโมแล้ว
โอ้โหเนี่ยมันไม่ยอมลงไปปั๊มยานะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร
โอ้โหเนี่ยมัน ไปต้นกลาง
เว้ยเอ้ย เฮ้ยแต่มันชอบไปโดนเพื่อน นี่
เข้าไป
เออ จะทุกแล้วจะตายบ่อยมากเลยเนี่ย
เออ
อ้าว อ่าฮะ อ่า
อ่าฮะ
โอเคพวกพวกเรามาแล้วพวกเรามาแล้วเอาเลยดิ
เออ
บอกเลยว่าเฮ้ยแม่งชอบไป
เดี๋ยวพวกพวกเรามา
ฟันเพื่อนตัวเองชิบหาย
ว่าเฮ้ย
นี่ไงจอกเหลือเกิน ฮึชชุบ
เดี๋ยว ชุบ
นี่ไงเริ่มเป็นเริ่มเป็น
นี่ไง
เทพจากการที่เทพ เอาผ่าไอ้นี่เกิดพอดี
อ่านี่คือดี
เวละ ยังผมยังไม่ตาย
ยังยังไม่
โหมันก็ซ้ำอีก อ่าเราต้องการแล้วแหละจังหวะนี้มันต้องการแล้วแหละ
ตาม อ่าเราต้องการแล้วแหละจังหวะนี้
อืมมันยิงยากเหลือเกิน
อืม
จอก
ครับ
มาเชดมีก็ได้วะ
นี่ก็ได้วะ
อืม เทเต้ก็ได้
มาเชด้วยมาเชแม่งแรงด้วย
เอเอก็ได้
เฮ้ยชิบหายละ
โดนยิง
เฮ้ยหลบหน่อยสิ อืม เอ้า ตายเลย เฮ้ยลูกกระสุนหมดละชิบหายละ อืม เฮ้ย เวละมากันเพียบเลย อ่า เราอยู่ท่ามกลางวงล้อม
มาเทียบ
มา เอาไงเอากัน
เอาไงเอา
ไอ้ไง
อืม
โอ้โห โดนไม้ก๊อปนะครับ
เออ
หวดเข้า เนี่ย
เอ้า
มันก็จะประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่จะมาเล่นนะนะ
จะประมาณนี้ไปเรื่อย
อินเท่เหรออิน
โอ้โห มันไปกดตัวพิมพ์ซะได้ เวยเด้ย อืม มาสิ โอ้โห ฝั่งศัตรูก็มีผู้หญิงมาด้วย มา โอ้โห หมอตัว ตอนนี้เราเสียเปรียบแล้วเรามีอยู่สอง
มาตัว
โอ้โห โอ้แย่แล้วอย่างงี้ โอ้ศัตรูมีสี่แล้วทุกคน เล่นไปเล่นมาเหลือกันอยู่สี่แค่นี้แหละ
หมอตัว
เราเหลืออยู่สองนะครับตอนนี้จะไปสู้ยังไงเลยเนี่ย โอ้โห ตัวมันเยอะไปละ ตอนนี้มามั่วแล้วกระนงกระหนกก็มาหมดแล้วนะครับตอนนี้
แล้ว นี่เป็นดูดี
โอเค เด้งไปตาย
ตอนนี้
มาเชเต้เราอยู่เลขไหนแล้วอะ มาเชเหรออ่ะผมเล่นมาเชแทนมีดก็แล้วกัน
เยอะ ไม่เพียบไม่เพียบ
ตอนนี้ ลงเข้ามา
โอ้โห
เนี่ย
เสื้อเหลืองนี่มันเยอะมากเลยนะ เสื้อเหลืองมากันเยอะมากนะครับ วันนี้อินเราไม่รู้หายไปไหนหมดเนาะ
โอเค
หายหน้าหายตากันไปหมด อืมเฉาะไป โอเค เดี๋ยวเล่นอีกสักหน่อยนะครับ เพลินเลย เล่นได้เพลินๆเลยอะ โอเค
เหลือง มันเยอะมาก ลูกหายไปไหน
<laughs> อะไรวะเนี่ย เละเทะไปหมดแล้วนะครับ
ออกไป
คนยิ่งเยอะแม่งยิ่งเละอะจริง โอเค นี่ความมัวล้วนๆ กดปั๊มยาอีกแล้ว พวกนี้ยิงเฉยๆก็อย่าไปยุ่งเขา อืม ได้เจาะทีเดียวก็พอใจแล้ว
รู้ว่า
เฮ้ย โอ้โห หลายมีดเกินนะครับ หลบไม่ทัน โอเค เราอยู่สักพักแล้วกัน เฮ้ย ใจเย็นสิ
เจาะทีเดียว
ยิงนี่เก่ง
หลายมีเกินหลบไปครับ
ใครไม่ยิงวะ หายละ
สักพักนะครับ
เออ
เฮ้ยใจเย็น
แม่งโดนลุม
อ่า
นี่พักพวกเราหายหน้าหายตากันไปหมดเลย
ครับพวกเรา หมดเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาอยู่เว้น แม่งซอยยิกๆ เรียบร้อย
เรียบร้อย
อี้
อืม
ท่ามกลางวงล้อมเลย
ห้องกลางวงล้อมเลย
โอ้ ตัวแม่งเด้งออกมาเลย โอเคท่านผู้ชมมันๆกันไปเลยเนาะ
เฮ้ยผู้ชมมันมัน
อืม อืมร่วง
ปืน
ปืนนะ ผมจะไปเอาไอ้ปืนดีกว่า
เราไปเอาไอ้ปืน
นั่น
ปืนนี่แม่งโคตรน่ารำคาญอะ
ปืนแม่งโคตรน่า
โอ้โห
นี่ไงปืนอะ อย่า นี่ไง สิบสองไปเลย วิชแม่งปืน โอเค เฮ้ยอันนี้เพื่อนเราใช่ปะ
ออกไปเลย
ตกใจ ปกติเพื่อนเราไม่ค่อยใช้ปืน
ใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่
ใจ เราไม่ค่อยใช้
โอเคไม่เป็นไร นี่ที่มันรับชิ่งเลยมึง เฮ้ยเพื่อน
อืม
ต้องคุ้มกันคนใช้ปืนสิ
ครับ
ข้างหลังอะข้างหลัง เวยเอ้ย
เว
ตายไปพร้อมกันเลยปะ อ่า
อ่า
อย่า ไปเต้ไปปิดคลิปไป
ประเทศ
ไม่ค่อยมีอะไรแล้วมันมีแค่นี้แหละประมาณนี้แหละ
อะไร
เฮ้ยโทษโทษโทษ
คือ
ข้างหลัง
ข้างหลัง
โทษโทษโทษ เฮ้ย นี่ไง
คุณลอยเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่ปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ
ไป
ที่ไหนดี
คนเดี๋ยวเราไปหาที่ที่ดีกว่านะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะไปท่าเรือกรุงเทพ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอา จะมีคนเดียว ไปสนามมวยดีกว่าปะ สนามมวยอ่ะ
ไม่เอา
เออตรงนี้ก็ได้ไม่มีคนเลย
ไปสนามมวยกันมวย เออ
โอเคครับก็สำหรับ GTA FiveM นะครับเป็น พี วี พี นะ ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
โอเค
นี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมกันนะ
ขอบคุณทุกท่านนะ
หากทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กันนิดนึงนะครับ
หากทุกท่านชอบ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สำหรับผมก็
นะฮะ